โอเคครับผมสวัสดีด้วยครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายเอิร์ทพาบรรทุกอีกเช่นเคยนะครับก็วันนี้เราไม่ได้มาวิ่งงานอะไรครับแต่ว่า จะพาเจ้า Victor 34ของเรานะครับมา เสริมหล่อกันครับผมโอเคนะครับ อันดับแรกก็ ผมไม่รู้ว่านี่จะแต่งเป็นทรงอะไรดีนะทุกคน อยากทำเป็นทรงใต้อ่ะ โอเคเราเริ่มจากเรา จัดบังโคลนมาครับผม โอเคนะครับ ปึ๊บ เราจะไม่แต่งบังโคลนยื่นนะครับ ไม่รู้เดี๋ยวผมไม่ค่อยชอบสไตล์รถที่บังโคลนมันยื่นออกมานะครับรู้สึกว่ามัน สวยอยู่แต่ว่ามันเกะกะนะครับผม นะครับ ก็ความชอบใครความชอบมัน โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ กระจกนะครับผม เราใส่เป็นนาซาเดียวทุกคน ไม่ใส่แบบนี้ดีกว่าสวยกว่า นะครับ ก็ ชุดกระจังหน้าผมว่าจะทำเป็นโครเมียม นี่แบบนี้ป่ะทุกคนสวยป่ะ แบบนี้ผมว่าสวยนะครับ นี่นะผมว่า ก็สวยไปอีกแบบนะฮะ เราดูก่อนว่าชอบแบบไหนนะครับ จริงๆผมชอบแบบนี้ว่ะ เนี่ย นี่ใช่เลย ปึ๊บ โอเค ทรงก็จะประมาณนี้นะครับ หรือว่าเราจะใส่บังฝุ่นดี แบบนี้แล้วกันบังฝุ่น มันจะเท่ป่าวะ มันยื่นไปวะ เอาแบบนี้แล้วกันนะฮะ นี่ มานี้ ปึ๊บ ปกติหน้าวิกเตอร์เขาแต่งไงกันวะ ส่วนมากผมดูแต่พวก 36 อะไรอย่างเงี้ยครับ โอเค แล้วก็ อันนี้ไหม น่าจะประมาณนี้นะครับผม แล้วก็หน้ารถ โอเคเราแต่งแค่นี้แล้วกันนะครับข้างหน้า ประมาณนี้นะครับ ส่วนป้ายทะเบียนก็ เอาเป็นป้ายตัวนี้แล้วกันนะครับ สีขาวนะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นราวไฟ โอเคทุกคนก็ ปึ๊บอะไรอีกล่ะ อ๋อตรงนี้นะครับ ใส่เป็นลายญี่ปุ่นไปนะครับผม แล้วก็มี น่าจะ อันนี้เบาะนะฮะ โอเคครับ เป็นดาว ข้างๆ นี่เบาะขับข้างๆนะครับ เฮ้ยเป็นนี้สวยนะครับทุกคน ภายในครับภายใน เอ้ยผมชอบแบบเดิมๆมากกว่าว่ะ อันนี้ล่ะ เดี๋ยวเดิมๆแบบนี้แล้วกันนะครับข้างในนะครับ แล้วก็ ไฟหัว ข้างบนตรงนี้นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ไม่ใส่ไฟดีกว่าวะ โอเค ใส่ไปธงข้างหน้านะครับ นี่ ปึ๊บ ไม่ก็ไปธงตัวนี้ก็ได้ครับ นี่เลยจำโอเค ประมาณนี้นะครับ ส่วนหมวกก็ เดี๋ยวนะ หมวกใส่ตรงไหนวะ อ๋อ น่าจะตรงนี้นะครับ เฮ้ย ทุกคนเราใส่เป็น มีแตรข้างๆดีกว่าวะ ดูเฟี้ยวกว่านะฮะ นี่คือไม่ใส่หมวกก็จะเป็นประมาณนี้ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราใส่ไฟข้างหลังนะครับ เป็นน้ำเงินนะครับ อันนี้เป็นท่อนะครับข้างล่าง ก็เดี๋ยวเราใส่เป็นหม้อก๋วยเตี๋ยววันนี้ไปแล้วครับ โอเค หม้อก๋วยเตี๋ยว แล้วก็ ตรงราวกั้นตรงนี้ก็ นี่ทุกคนเดี๋ยวเราใส่แบบนี้นะครับ ราวกั้น โอเค มีอะไรอีก ปึ๊บ ล้อนะครับ ล้ออยากทำทรงใต้ว่ะทุกคน ได้ปะวะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนล้อเป็น อันนี้ละกันนะครับ นี่ โอเค เป็นล้อตัวนี้นะครับ แล้วก็ ใส่ดุม อันนี้เข้าไป ใช่ปะเขาเรียกดุมปะ ปึ๊บ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ ล้อหน้านะครับ ล้อหน้าก็ใส่เป็นตัวนี้แล้วกัน หรือตัวไหนสวยวะ เอลชอบลายนี้ว่ะทุกคน ดุมข้างในก็ โอ้ยมีดุมไม่ใส่วะ ถ้าสมมติเปลี่ยนล้อ มาเป็นล้อนี้แทนนะครับ ตอนนี้จะมีดุมให้ใส่ โอเคงั้นเราใส่เป็นล้อนี้แล้วกันนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนยางนะครับ ยาง เราใส่เป็นยางตัวนี้แทนแล้วกัน แล้วก็ไฟเบรกข้างหลัง เอาเป็นไฟตัวนี้นะครับ บังโคลนหลังนะครับ ก็ เราใส่เป็นโครเมียมแบบนี้ดีป่าวะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราใส่ บังโคลนเป็นตัวนี้นะครับ อันนี้จะเป็นลายของรถนะฮะ แล้วก็ ลายเดี๋ยวเราใส่ตัวนี้ละกันนะครับ ก็เป็นสัก90คือต้องมาเปลี่ยนสีตรงนี้นะครับ โอเค แล้วก็อันนี้เป็นสีเหลืองคาดข้างรถนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค เครื่องยนต์เป็น <coughs> 344 นะครับผม 344 แรงม้า เป็นเกียร์นี้เขาเรียกว่าอะไร มี ZF ไหม เรื่องเกียร์ไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับผม ก็เดี๋ยวเราใส่เป็นตัวนี้แล้วกัน นี่นะครับ ชึบ เราต่อกับพวกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเค เราถ่ายรูปนิดนึง โอเคทุกคนก็เรียบร้อยนะครับ ก็แต่งรถกันเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเรามาแต่งพ่วงกันต่อ นี่พ่วงของเรา เราใส่เป็น ผ้าสีนี้ละกันนะครับ เขาเรียกว่าผ้าคลุมผ้าใบนะครับ นะครับผม ปึ๊บ อันนี้ข้างๆก็เอาเป็นลายดาวอย่างนี้นะครับ เอ้ยผมชอบอันนี้ว่ะ ล้อนะครับ แล้วก็ใส่เป็นรุ่นเดียวกัน ผมไม่รู้ว่าล้อรุ่นนี้เขาเรียกว่ารุ่นอะไรนะครับ โอเค แล้วก็พวกน็อตก็เดิมๆนะครับ น็อต ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวข้างหลัง เราใส่ไฟนิดนึง ไฟเลี้ยวกับไฟเบรกก็เอาไว้ข้างบนละกันนะครับ ส่วนอันนี้ก็ ปึ๊บ อันนี้เราใส่เป็นสีเขียวนะครับ ปึ๊บปึ๊บ โอเค ก็ประมาณนี้ครับไฟ เสร็จแล้วครับก็ไม่มีอะไรมากทุกคน ประมาณนี้เลย เจ๊แต่งมาแล้วโคตรหล่อนะครับ เป็นภาพแบบนี้แล้วกันนะครับ โอเคเรียบร้อยครับทุกคนก็เราแต่งรถกันเสร็จแล้วนะครับนี่ก็จะประมาณนี้เลย โอ้โคตรหล่อนะครับ โอเคทุกคนครับคลิปนี้ก็ มีประมาณนี้นะครับผมคลิปหน้าเดี๋ยวเราไปวิ่งรับงานกันนะครับผมก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นายเอิร์ทพาบรรทุกด้วยนะครับผมก็เจอกัน EP หน้าครับผมก็รถเราแต่งเต็มแล้วครับก็สุดยอดเลย เจอกันครับผม บ๊ายบายครับ